มา วันนี้ ไปตลาดไทยครับ ดูให้ซื้ออะไรมั่ง ราคาเท่าไหร่ เนื้อโควัวฮะ เขาลองมาเรียบร้อยนะ โลละ170 บาท เนื้อน่าจะเกือบโล125 <coughs> แล้ว ก็ ชิ้นต่อไป สามชั้น สามชั้น อันนี้โล160ครับ สามชั้นณตลาดไทย โอเค อันนี้ หมูบด หมูบดเนี่ยนะ โลละ121 บาท ตอนนี้เรามาดูผักนะครับ ผัก โอ้ เชิญแล้วครับพระเจ้าจอร์จ กระหล่ำปี แห่งภูทับเบิก นี่ กิโลละ25 บาทสองหัวนี่น่าจะ มัน55 บาทฮะน่าจะ2 โลกว่า ขอภูมิใจนำเสนอ ถั่วฝักยาว นะฮะ ถั่วฝักยาว โลหนึ่ง20 บาทครับ กำนี้กำเริ่มเลย20 บาทถูกมาก เดิมมันประมาณน่าจะลงว่าเดิมเคยซื้ออยู่ สัก30 40 50อันนี้กระเจี๊ยบฮะ กระเจี๊ยบโลหนึ่งเหมือนเดิม กิโลละ20 บาท พริกแดงจินดา นะครับพริกแดงจินดา ก็ราคายังถูกอยู่ที่ผมซื้อมาครึ่งโล ครึ่งโลนะ25 บาทนะครับ โลละ50ต่อไปก็ ชุดผักฉาณตลาดไทย12 บาทฮะ ปกติสมัยก่อนเคย10 บาทก็ขึ้นมา ต้นหอมผักชีก็ กำละ5 บาท ไปดู อะไรเอ่ย หอมแดง โลละ86 บาท นะฮะ มีกระเทียมจีนแกะแล้วเพราะผมไม่เกียจใช้กระเทียมไทยเกลียดแกะ นี้โลละ76 บาท พริกป่น20 บาทฮะก็เยอะอยู่ มะขามเปียกน่าจะครึ่งโล โลละ อันนี้ครึ่งโล55 บาทโลนึงน่าจะ110 บาท นี่ครับราคาณตลาดไทยวันนี้วัน ที่ 4/9 นะครับ ขอบคุณครับ